ฟันปวดเหงือกมากๆแม่ต้องไปหาหมอใช่ไหมต้องไปฉีดยาใช่ไหมทรมานมากขึ้นถึงสมองเลยเคยปวดฟันไหมเด็กเด็กเด็กบางคนนะที่กินลูกอมเยอะๆปวดฟัน ให้เขาอมยาสีฟันนะครับเนี่ยครับแม่ลองไปเอายาสีฟันที่อื่นมาอมนะ นะครับอาการปวดลดลงไหมไม่ลดเพราะว่ามันแป้งแต่ถ้าสมุนไพรเนี้ยมันจะเย็นนะครับแล้วก็กลิ่นปากจะหอม อย่างเงี้ยนะครับหลอดนี้ใช้ได้สามเดือน นะสามเดือนนะครับอ่ะสามเดือนตกเฉลี่ยแล้วนะครับหลอดละประมาณเท่าไหร่แม่ บางนะครับยี่ห้อนะครับบางตัวนะในท้องตลาดนะแพงกว่าของผมอีก นะครับแต่ยาสีฟันตัวนี้นะครับผมอยากให้เลยแมลงสัตว์กัดต่อยสามารถทาได้หกร้อยห้าสิบครับรับตัวนี้ไปด้วยนะครับนะครับสั่งสบู่หน้าค่ะนะครับยาสีฟันนะอ่ะหกห้าศูนย์จ้าพิมพ์ขึ้นมาเลยนะครับผมอ่านชื่ออันนี้ไปด้วย หกห้าศูนย์นะครับ หกห้าศูนย์นะครับพิมพ์ขึ้นมาเลยนะครับใช้ดีจริงๆค่ะคนที่ใช้จะรู้ดีว่าใช้ดีไหมนะครับเดี๋ยวสมุนไพรเดี๋ยว เดี๋ยวผมจัดให้นะครับกดแชร์ก่อนจ้าต่อไปครับสบู่หน้าหน้าทองแป้ง นี่ไงแป้ง แป้งสาลิกาเรียกทรัพย์นี่ครับแป้ง ตลับนี้แม่ผมขายที่หน้าช็อปอยู่ที่เก้าร้อยห้าสิบ ทำไมเก้าร้อยห้าสิบครับโดยทั่วๆไปเนี่ยแป้งผมจะพูดใน ฟังเสมอนะครับว่า แป้งโดยทั่วๆไปที่เราใช้เนี่ยส่วนมากมันจะมีนะครับ เนื้อของแป้งเยอะมากกว่าแต่ของสมุนไพรนะครับของผมเนี่ยสมุนไพรล้วนๆเลยสมุนไพรล้วนๆแล้วก็มีฟักใยไหมด้วยนะครับมีฟักใยไหมด้วยนะครับเป็นส่วนผสมแล้วก็มีอักขระยันต์อยู่ที่หน้ากล่องด้วยนะครับเห็นไหมเป็นสีทองครับ อยากใช้มากๆเลยนะครับเอาพูดง่ายแป้งผมนี่ขายดีเป็น อันดับแรกๆเลย นะครับขายดีอันเป็นอันดับแรกๆเลยนะครับจนไม่พอผลิตแล้วผลิตอีกเพราะว่าอะไรครับบางคนซื้อมาตลับละเป็นพันบางคนซื้อมาใช้มาอันบางตัวเนี้ยราคาตั้งแปดร้อยเก้าร้อยแต่ผมขายแค่หกห้าศูนย์ครับแม่ได้สบู่ฟรีสองก้อน ได้อั่งเปาด้วย ครับอันนี้ลุ้นนะนะครับทองไปด้วย หกห้าศูนย์จากแป้งนะครับโอเคนะ อ่ะเตรียมปากกานะเตรียมปากกาเตรียมปากกาไว้ใจเย็นกดแชร์ก่อนนะนะครับกดแชร์ก่อนนะครับ คือเตรียมปากกาไว้รอแล้วกระเป๋าสองเด้งวันนี้ปังๆจ้านะครับโอเคนะนะครับใครที่นะครับเข้ามาแล้ว กดไลค์แชร์นะ รอแล้วกระเป๋าสองเด้งค่ะนะครับโอเคจ้า อะไรนะ กดแชร์ก่อนจ้านะครับ บางคนเพิ่งเข้ามาใหม่เนาะ กดแชร์ก่อนครับ อ่ะใครขึ้นมากดแชร์ก่อนเนาะนะครับโอเคนะแม่ ผมให้ดูครับ โปรสบู่จ้านะครับสบู่นะสบู่นี่ไงสบู่ครับสบู่สาริกาเรียกทรัพย์หรือว่าสบู่หน้าทอง อันนี้หนักห้าสิบสตางค์ครับหนักห้าสิบตังค์นะแม่ หนักห้าสิบตังค์มีเส้นเดียวนะครับแม่ ผมจะมีงบจะมีงบที่เกิดจากการแบ่งกำไรจากการขายมาซื้อทองนะครับคืนกำไรให้กับแม่ คืนให้กับทุกคนนะครับ จ้านะครับใครได้รับกระดิ่งแล้วก็ขอให้นะครับปังๆนะโอเคครับสบู่ตัวนี้นะครับทุกท่านดูนะนะครับจะมียัน จะมียันสาริกาตรงนี้ครับ หอมมากๆมันมันเป็นเหมือนกับ หอมดอกไม้ครับใครรับเส้นนี้ครับนะครับดูนะสบู่สาริกาเรียกทรัพย์หรือว่าสบู่ยันสาริกานะครับสองก้อนนี้สบู่ยันสาริกาอันนี้คือสบู่อาบน้ำนะครับซื้อหนึ่งนะครับนะครับซื้อสองแถมหนึ่งนะครับครับเอาไปนี้ไปมีถุงฟอกด้วยนะครับสบู่นะคุณแม่เวลาใครที่นะครับเดี๋ยวผมจะถ่ายให้ดูใกล้ๆสบู่ก้อนนี้นะนะครับ นี่ครับผมให้ดูเลยสบู่ก้อนนี้ครับมันจะมียันนะครับสองก้อนครับสองก้อนนะครับดูนะสองก้อนครับ นะครับได้อะไรไปนะครับโอเคนะ นะครับจะมียันนะจะมีคาถาให้ในกล่องนะหกห้าศูนย์จ้า ครับก็ลุ้นทองไปด้วยนะครับลุ้นทองอันนี้ทองจริงนะแม่ทองจริงนะมีบัตร นะครับมีใบรับกันด้วยทองจริงนะหกห้าศูนย์ได้ลุ้นทองคืนกำไรให้กับคุณลูกค้าไปเลย นะครับอันนี้หนักห้าสิบตังค์เนาะนี่คือสิ่งที่ผมปฏิบัติมาตลอดเลยนะครับใครติดตามผมฝากกดไลค์แชร์เนาะนะครับฝากกดไลค์แชร์ด้วยใครที่ติดตามผมครั้งแรกฝากกดติดตามกดไลค์แชร์ด้วยเนาะผมก็แบ่งปันให้แบบนี้คือตลอดไปนะแล้วก็อั่งเปาด้วยครับ ครับโอเคนะอ่ะหกห้าศูนย์จ้านะครับต่อไปครับสำหรับใครที่รอใบแบบนี้อยู่นะรอวันที่สิบหกตุลานะครับก็ ต้องบอกนะครับว่าเป็นแค่แนวทางให้เท่านั้นนะครับเป็นแค่แนวทางให้เท่านั้นผมไม่รู้หรอกว่าจะมาไม่มาเนาะ ครับผมไม่รู้หรอกว่าจะมาไม่มานะครับเป็นแค่แนวทาง เท่านั้น เป็นแค่แนวทางเท่านั้นครับ ผมแบ่งปันให้เลยนะครับใครจดทันก็ทันเนาะใครที่เข้ามาชมแล้วกดแชร์สามครั้งให้ผมด้วยนะ กดแชร์สามครั้งให้ผมด้วยนะ ใครที่เข้ามาแล้วกดแชร์สามครั้งให้ผมด้วยนะ ไม่เป็นไรจ้ะพี่พรนะครับ กดแชร์สามครั้งด้วยจ้านะครับสองร้อยหกสิบคนดูคนไปไหนหมดนะครับเดี๋ยวจะมาบอกว่านะครับอันนี้แล้วแต่ความเชื่อของแต่ละคนนะครับเป็นความเชื่อส่วนตัวนะ เป็นความเชื่อส่วนตัวนะชอบไม่ชอบก็ผ่านนะครับไม่ชอบก็ผ่านนะ งวดที่แล้วครับเกียรติหนึ่ง งวดที่แล้วเกียรติหนึ่งนะ งวดที่แล้วเกียรติหนึ่ง งวดก่อนนู้นครับ งวดก่อนนะดูนะว่ามันเข้ามาห้างวดเนี้ยเป็นไงนะครับสามห้านะครับดูนะเข้ามานะครับ ผมได้ดูเลยนะครับ งวดที่หนึ่งกันยายน ห้าสี่เจ็ดนะครับเข้าห้าสี่เจ็ดนะครับหนึ่งกันยายนหนึ่งห้านะครับห้าสี่เจ็ดหนึ่งกันยายนก็เข้านะแม่เนาะห้าสี่เจ็ดนะ แล้วก็มานะครับ สิบหกกันยายนนะครับเข้าสามห้าเข้าเก้าศูนย์นะครับแล้วก็อันนี้เป็นแค่แนวทางนะครับ ไหลมาเลย แล้วก็มานะครับหนึ่งตุลาคม ยังไม่หลุดหนึ่งเจ็ด นะครับแล้วก็ นี่ล่าสุด ผมไม่รู้ว่ามาไหมนะครับใครที่เข้ามาแล้วอยู่ที่ความเชื่อนะอย่าเพิ่งไปไหนนะครับนะครับกดแชร์ให้ด้วยนะ อ่ะแล้วก็อันนี้เป็นสูตรคำนวณนะครับสูตรคำนวณ นะครับชุดสามตัวไปซื้อลอตเตอรี่นะ นะครับ สามตัวเจ็ดห้าศูนย์ นะครับงวดออกเจ็ดห้าศูนย์สี่เจ็ดห้า เก้าสามห้านะครับเก้าสามห้าแล้วก็ล่าสุดครับหนึ่งเจ็ดหนึ่งนะครับรอลุ้นครับว่าจะมาไหมนะครับสามตัวเข้ามาแล้วหกงวด นะครับ นะครับอ่ะผมให้ตัวนี้ครับชุดสามตัว สี่แปดสี่เก้า อ่ะถือว่าผมให้ไปแล้วใครจดทันก็ทันไปเป็นความเชื่อส่วนตัวนะครับไม่ชอบก็ผ่านนะ ไม่ชอบก็ผ่าน เห็นไหมแม่ผมก็ไม่เคยเรียกร้องอะไรผมก็แบ่งปันให้ ถูกไหมผมก็แบ่งปันให้แล้วก็สิ่งที่ผมดีสิ่งที่ผมดีใจที่สุดคืออย่างน้อยครับผมได้ แบ่งปันสิ่งดีๆให้ทุกคนมีบุญสัมพันธ์กันนะครับ นะครับบางคนครับอ่ะบางคนไม่ศรัทธาไงต่อให้ซื้ออะไรมันก็ไม่มีหรอกครับดวงยังไม่มีเนาะ โอเคนะอ่ะต่อไปครับสำหรับคนที่นะครับอยากได้มีคนถามผมมาว่าอยากได้สมุนไพรนะครับ นี่ครับอ่ะวันนี้ผมจัดโปรให้งบน้อยนะหนึ่งขวดไปเลยนะครับอันนี้สมุนไพรขวดนี้ครับเป็นสมุนไพรอรุณทิพย์โอสถนะเป็นสุดยอดสมุนไพรนะครับบำรุงร่างกายนะครับใครที่มีปัญหาเรื่องนี้ครับเดี๋ยวผมจะอ่าน ให้ดูนะแม่ สมุนไพรขวดนี้ครับนะครับผมให้ดูเลยนะครับเป็นสมุนไพรเห็ด